ลุงครับควยตายแล้วทำไมฟื้นขึ้นมาได้ล่ะครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า แต่ก่อนเนี้ยนะ ควยลุงอะเหี่ยวเฉามากเลยลูก
เอาแล้วทำไมควยถึงเหี่ยวล่ะครับลุง
ก็เพราะมันไม่ได้เย็ดหีไงลูก
เอาแล้วถ้าควยมันตายแล้วเนี่ยเอาที่ปั๊มหัวใจปั๊มควยได้ไหมครับลุง
ไม่ได้หรอกลูกต้องใช้หีปั๊มลูกควยถึงจะฟื้นเอาล่ะเดี๋ยวลุงจะเล่าเรื่องควยลุงตอนหนุ่มๆให้ฟังนะลูกนะ
ควยพี่แก่แล้วไม่ได้ใช้ งานผ่านหี ไม่ได้เย็ดหีมาเป็นปี ไม่ได้เย็ดหีมาเป็นปีพอควยเจอหีมันก็ฟื้นขึ้นมา โอ้หีจ้า ควยพี่คิดถึงแต่หีก็อยากจะเย็ดหีเธอเต็มที่ ก็อยากจะเย็ดหีเธอเต็มที่ควยพี่เจอหีพี่จะเย็ดให้บาน ควย รอหีอยู่ หี กลับมาหาควย ควยแล้วพอมันเจอหีก็วิ่งรีแล้วเข้าไปเย็ดกัน เย็ดกันจนถึงจุดอรหันต์หีเธอก็สั่น ควยมันก็เลยคืนชีพ ควยถ้าขาดหี ควยคงสิ้นชีวี ควยกับหีเย็ดกันมันดี ควยกับหีเย็ดกันมันดีควยต้องอยู่คู่หีควยถึงมีความสุข
จำไว้นะลูกนะควยต้องอยู่คู่หีนะลูก
ลุงครับเดี๋ยวนี้ลุงยังเย็ดหีอยู่หรือเปล่าครับลุง
ลุงก็ยังเย็ดอยู่ลูก
แล้วเวลาลุงเย็ดหีเนี่ยกี่ยกครับลุง
แล้วแต่อัตราความเหี้ยนของควยแหละนะลูกนะเหี้ยนน้อยหนึ่งยกเหี้ยนมากสองยกลูก
แล้วถ้าเงียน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 ล่ะครับลุง
ลุงก็เย็ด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 หีให้ระเบิดไปเลยไงลูก
แล้วหีจะไม่บานเหรอครับลุง
ถามมากเดี๋ยวควยยัดปากเลยเนี่ย
ควย รอหีอยู่ หี กลับมาหาควย ควยแล้วพอมันเจอหีก็วิ่งรีแล้วเข้าไปเย็ดกัน เย็ดกันจนถึงจุดอรหันต์หีเธอก็สั่น ควยมันก็เลยคืนชีพ ควยถ้าขาดหี ควยคงสิ้นชีวี ควยกับหีเย็ดกันมันดี ควยกับหีเย็ดกันมันดีควยต้องอยู่คู่หีควยถึงมีความสุขควยถ้าอยู่คู่หีควยมันก็สุขใจ
ควยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ควยมีไว้สำหรับยัดหี
ลุงครับ ผมขอถามข้อสุดท้ายนะครับลุง
เอามึงจะถามเหี้ยอะไรกูอีกล่ะ
ลุงเคยเย็ดหีเน่าๆไหมครับ
อย่าคิดนะมึง เย็ดหีเน่าควยมึงตายไม่ฟื้นแน่
จะต้องเย็ดหีแบบไหนล่ะครับลุง
หีขาวๆรูฟิตๆชีวิตควยเป็นอมตะ มึงจำไว้เลย
งั้นผมไปเย็ดหีก่อนนะครับลุง
อย่าลืมเย็ดเผื่อกูด้วยนะ